ราศีสิงห์ในเดือนนี้การทำงานอาจต้องเจอปัญหาที่ทำให้คุณปวดหัวได้ในทุกปัญหาจะโอกาสดีๆไว้ถ้าคุณสามารถรู้ทันคนสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวคุณมากพอในเดือนนี้คุณสามารถผลิตวิกฤตที่เกิดให้กลายเป็นโอกาสที่สำคัญในเดือนนี้ได้ช่วงเดือนนี้การเก็บออมเงินเริ่มมั่นคงขึ้นไม่มีเรื่องหนักๆมากระทบกับฐานะคุณเท่าไหร่ในช่วงนี้มีโอกาสจะได้รับทรัพย์เพิ่มมากขึ้นจากการช่วยเหลือของผู้ชายที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณช่วงเดือนนี้อาจมีเรื่องที่ทำให้คุณกับความรักอยู่บ้างบางเหตุการณ์ในเดือนนี้อาจไม่ค่อยเป็นใจกับคุณเท่าไหร่นักถึงจะมีปัญหาก็ใช่ว่าจะตันเสมอไปเพราะเดือนนี้คุณจะได้รับสนับสนุนจากคนสนิทที่ไว้ใจได้มากเป็นพิเศษไม่ว่าปัญหารักจะหนักขนาดไหนก็จะได้คนรอบตัวเป็นกำลังใจให้ความช่วยเหลือเต็มที่